บรรยากาศดีบ่จ้ะ บรรยากาศตอน 2 ทุ่ม อากาศดีมากๆ เลย ข้างๆ นี่ก็สนามกอล์ฟ เขาเจ้าตีกอล์ฟอยู่ อวบบ่พี่น้อง อวบบ่ พุ้นน่ะ เห็นบ่ ต้นอย่างใหญ่เลย อวบๆ ซะ หักออกก่อน สวัสดีจ้าพี่น้อง เจอกันอีกแล้วจ้ะกับสาวกาฬสินธุ์ คนไกลบ้านจ้ะ มื้อนี้ขี่รถลงท่ง ว่าสิมานั่งเล่น กินลมชมวิวว่าซั่นพี่น้อง มาพ้อผักอันนี้ ผักชีล้อมจ้ะ ต้นใหญ่ใหญ่ๆ ข่อยสิเก็บเอาพี่น้อง ข่อยมาเห็นแล้วข่อยสะออน อวบๆ พุ้นน่ะ ต้นใหญ่คัก อวบคัก มันอยู่ติดกับไอ้อันนี้ พุ้นน่ะ เห็นบ่ หมู่เจ้าเห็นบ่ เจ้าเห็นบ่ ใหญ่คัก อวบคักพี่น้อง ข่อยอันหาหม่องตั้งกล้องบ่ได้ ข่อยก็เลยเอาไปเสี่ยงไว้แกนั่น มันเป็นไอ้โขดหินนะ พุ้นน่ะ เฮ้ย พุ้นน่ะ มันอันหัวตะบานพี่น้อง เนี่ย โอ้ย ซุมนี้มันอันบานไปแล้ว มันอัน แต่ว่ามันก็สิกินได้อยู่ ข่อยเอาไปโลดดอก บานข่อยก็เอาคือเก่า มันกินได้อยู่ งามงามงามพุ้นน่ะ เนี่ย อวบๆ งามๆ จ้ะ ข่อยสิเก็บเอาพี่น้องเอ้ย ข่อยสะออน ว่าสิอันขี่รถลงท่ง มาหากินลมชมวิวเล่นๆ ว่าซั่น แล้วก็ผักชีล้อมแหมพี่น้อง ใหญ่คัก อวบคัก โอ้ย ว่างามสบาย พุ้นน่ะ ป๊าด พุ้นน่ะพี่น้อง ยอดใหญ่ใหญ่ๆ อวบๆ จ้ะ เก็บเอาทันตัวเฮา สิมาจ่งไว้เฮ็ดหยังน่ะ <laughs> พุ้นน่ะ โอ้ย ตายตายตาย มาอวบมางามแท้ เฮ้ย เบิ่งแน่พี่น้องเอ้ย โอ้ย มันก็อยู่ในโขดหิน พุ้นน่ะ เห็นบ่ หมู่เจ้าเห็นบ่ ต้นผักชีล้อม นุ้ย อวบอวบอวบ ต้นบักใหญ่ พุ้นน่ะ เห็นบ่ มันอันนี้แล้ว มันบานแล้ว แต่ว่าเขาสิเอาไปคือเก่า แต่มันอ่อนอยู่ กำลังสิว่าอีนี่หาอีหยัง เฮ็ดอีหยังก็สิว่าแล้วเนาะ ไผขี่รถไปรถมาก็เหลียวเบิ่งข่อย <laughs> อยู่หม่องคลองน้ำ เดี๋ยวข่อยสิให้หมู่เจ้าเบิ่งบรรยากาศดีดี ให้เขาเก็บผักกัน ใส่ละบางหันข่อยเห็นอยู่เด้ ข่อยเห็นมันอยู่แถวนี้แหละ นี่เห็นบ่ มันหัวจะขึ้น หัวจะโป่งขึ้นมาพี่น้องเอ้ย เฮ้ย ขึ้นไปทุกหม่องแล้วเลย ข้อยเหยียบมันเท่าใดดอกกันนี่ ยุงก็บินเข้าดัง ยุงให้มีแต่ตัวยักๆ อยู่ พี่จุ่มหนึ่ง เดี๋ยวเด้อ เดี๋ยวข้อยสิหันกล้องให้หมู่เจ้าเบิ่ง พุ้นน่ะพี่น้อง พุ้นน่ะ เห็นบ่ ใหญ่คัก งามคัก เดี๋ยวข้อยยับกล้องก่อน กล้องข้อยก็แฮง หม่องตั้งก็ฉุกเฉินฉุกเฉิน เหี่ยลงน้ำซะละ เนาะ พี่ เฮ้ย อีหยังก็ได้มันใหญ่คักใหญ่เนี่ย มาพี่ พี่น้องพี่ ในป่าในดงพี่ หมุนเข้ามาโลด หมุนไปหมดแล้วข้อยพี่ เห็นบ่ โอ้ย อันมันขึ้นกับต้นหมากตำแย มันต้องได้เคลียร์หาเอา ป๊าด พุ้นน่ะ งามคักงามแน่ เคลียร์หาเอา เพราะว่ามันขึ้นฮกโพด มันมาอยู่ฮกๆ ก็ย้อนมันงาม พี่จ้ะ เห็นบ่ หมู่เจ้าเห็นข่อยบ่ พี่อยู่ในป่าพี่ เอ้ย เจ้าก็คือมางามแท้อ้ายเอ้ย พุ้นน่ะ เฮ้ย เดี๋ยว ยับมาพี่อีก นี่อีกอยู่ ต้นนี้มันบานแล้ว แต่ว่าข่อยก็สิเอา เพราะว่ามันยังอ่อนๆ อยู่พี่น้อง พี่ โอ้ย เดี๋ยว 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 ฝรั่งก็เหลียวเบิ่ง <laughs> เฮ็ดอีหยังนี่ นี่ เฮ็ดสิว่าแต่ฝรั่งก็ได้ พี่น้อง ตามเขามา เอ้ย พี่อยู่ในพี่ งามๆ จ้ะ <laughs> หมุนเอา หมุนหาเอา ใครบอกมันอยากงามนะ โอ้ย เลยสิหัวเสียบ เดี๋ยว เฮ็ดใหม่ก่อน <laughs> พี่ ใครบอกมันอยากงามพี่ เว้ย แต่ยอดใหญ่ๆ อัวๆ เห็นเขาบ่ ข่อยอยู่ในป่าหญ้าพี่ พี่น้อง เจ้าเห็นข่อยบ่ เฮ้ย มางามคักงามแน่แท้บัดนี้ พี่ เห็นบ่ แต่ว่ามันต้องเปิดหาเอา แต่ว่ามันฮก เบิ่งหมู่เจ้าเบิ่งนี่ล่ะ งามบ่พุ้นน่ะ อ่อนๆ เลย สมุนเข้ามาในพี่ก่อนพี่น้อง พี่ โอ้ย งาม แต่หมู่เจ้าอาจจะบ่เห็นนำข่อย เพราะว่ามันฮกเนาะ นี่พี่น้อง เดี๋ยวเด้อ นี่ นี่ ป๊าด ต้นใหญ่ค่ะพี่น้องเอ้ย ป๊าด โอกิแบก็หลาย มันไม่จื้อแบบนี้ โอกิแบก็เยอะ พี่ โอ้ย โอกิแบเป็นหนานเป็นหนานอยู่ เพราะว่าอันดับแรกก็สิเก็บผักอันนี้ก่อน กล้องอยู่หม่องหนึ่ง คนอยู่หม่องหนึ่งเด้อพี่น้อง เพราะว่าป่าหกทุลักทุเล อุ้ย โอกิแบก็หลายบัดนี้ ปีนี้โลเท่าใดแล้ว โอกิแบให้ มาแล้วพี่น้อง มาแล้ว <laughs> นี่ดิ พุ่นน่ะ ฮู้เจ้าสะออนนำข่อยบ่ ต่อพี่น้อง ต่อ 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 ทางใด <laughs> ต่อจะต่อ นี่ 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 โอ้ย อันนี้มันบานแล้ว ต่อจ้ะพี่น้อง พุ่นน่ะ เห็นบ่ มันอวบ มันใหญ่ ข่อยสะออนพุ่นน่ะ ป๊าด ไปให้มันเจ้าเบิ่งพุ่นน่ะ เห็นบ่ ต้นบักใหญ่ ผักชีล้อม เพราะว่าสิบ่เอาแล้วล่ะ ข่อยมาเห็นมันอวบมันใหญ่พี่น้อง ข่อยสิเอา พอดีข่อยมีปลาหลาย <laughs> ข่อยไปนึ่งใส่ปลา เนาะ ป๊าด มันขึ้นนำซี่เนาะ เนี่ยเด้อ พี่เห็นบ่ เนี่ยกล้องให้เจ้าเบิ่งก่อน พี่ โอ้ย เดี๋ยวหาหม่องตั้งกล้องก่อนพี่น้อง กล้องก็ตั้งลำบากลำบาก หาก่อน พี่ละ ซุมนี้มันบ่งามเท่าฝั่งนั่น ซุมนี้มันน้อย มันขิง พี่กำลังเกิดก็มี ยุงก็ได้ บินเข้าปากคน มีแต่โตท่อกล้วยตู พี่น้อง เก็บเอากันเด้อ ผู้เจ้าเห็นข่อยบ่ ข่อยอยู่ในป่าเด้อ คันผู้ใดบ่เห็นข่อย นำหาผักชีล้อม ใหญ่ๆ อวบๆ ใหญ่ๆ อวบๆ โอ้ย มันอันขึ้นนี่จากข่อย ข่อยก็คือสองจิตสองใจ ข่อยสิมาทางนี้แต่โดนแล้ว ข่อยก็บ่มา คันข่อยมาข่อยก็สิได้อยู่ดอก ข่อยก็คิดว่าสิมาทางนี้โดนแล้วเด้ ดูอยู่เด้ โอ้ย มันใหญ่ถิ่มหมด พี่น้อง เดี๋ยว มันยับกล้องให้มันเจ้ากัน นี่จ้ะ เฮ้ย กล้องก็ตั้งบ่ได้บัดนี้ เอ้า ตั้งแนวใดแล้วบัดนี้กล้อง นี่นะจ๊ะ เนี่ย ที่นี่มันจะบานแล้วปล่อยมันไปพี่มันหัวจะขึ้น หักเอาคือมันหัวจะขึ้นพี่น้องพี่ เอ้ยอวบคัก หาเอา มันขึ้นปนกัน ก็ไฟเออร์วีดมันเลยเหลียวยากฝั่งนี้ ฝั่งนั้นมันจังขึ้นงามเอางามเอาเลย พี่กำลังสิขึ้นอันน้อยๆนึงสั้นๆนี่ ยอดน้อยๆนึง นี่โอ้ยพี่น้องเลย เก็บผักชีล้อมจ้ะพี่น้อง พี่น้องเก็บอีก เอออันนี้บ่แม่นเออหานี่ <laughs> อันนี้แม่นอยู่นี่ ฟังทางนี้บ่อวบปานใดวะ ฟังทางนี้ ยอดบ่อวบปานใด ยอดอวบๆมันก็ใหญ่นี่จากหมดแล้ว อันนี้ยอดน้อย นี่จ้ะ ตัวนี้จากหน่อยนี่บ่อวบ น้อยจะเอาคือเก่า ลุ่มอวบๆก็ใหญ่หนีหมด โอ้อันนี้ อวบอันอัน ไฟเออร์วีดตัวหลาย แต่ว่าข่อยบ่เอาเพราะข่อยบ่กินไฟเออร์วีด มันคืน มันคลืนมันหืน โอ้ยนะ เว้าหลายยุ่งกับเขาปากคนหามัน ตายตายตายมันงามคักงามแน่แท้ โอ้ย อันนี้บานแล้วโอ้ยไม่ได้เด็ดแล้วเอาไปโลด พี่นะพี่น้องประตู คุณน่ะ ตัวปันบ่มันเจ้าว่า บางอันก็บานแล้วแต่ว่าข่อยมันก็ยังอ่อนอยู่ ข่อยก็สิเอาคือเก่า โอ้ยมองพี่ไหมเอ้า หันมาพี่พี่น้องหันมาเบิ่งน้ำข่อยงามงาม จ้ะ เห็นบ่ อวบๆ จ้ะ โอ้ย หนามปักมือ บ่ได้เอาถุงมือมา เฮ้ย จ้า คือมางามคักแท้ เจ็บมือแล้วบัดนี้ หนามปัก โอ้ย อวบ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  พี่น้อง อวบอวบอวบ เห็นบ่จ้ะ พี่นะ งามๆ จ้ะ พี่นะ โอ้ย เจ้าเบิ่งนี่แหละพี่นะ ป๊าด มันอันบานแล้ว แต่ข่อยสิเอาไป มันห่อ ข่อยเก็บอันถิ่ม มันห่อ หามีหนอน โอ้ย คืองามแท้ เป็นยอดของสด ปวดแท้ โอ้ ตายตาย นี่บานแล้วก็ให้สิเอา เอาได้อยู่ โอ้ย หักจ่อยพี่น้องเอ้ย โอ้ย พุ้นน่ะพี่น้อง มันบานละ มันไอ้ไง ข่อยมาช้าโพด มาช้าข่อยเลยบ่ทันมันเสีย เห็นบ่ เอ้ย เสีย เอ้ย ใหญ่คักใหญ่แน่ หมูไปเที่ยวที่เที่ยวแดนเลย เขาบอกมันแบบงามเนาะ เฮ้ย บีบจ้ะ งาม โอ้ ตาย บอกบ่เพิ่นพอสามคำอยู่ มันตายแล้วบ่ ยุงบินเข้าหูดังจ่อย โอ้ย งามพี่น้อง งาม ยุงบินเข้าดังข่อย นายอีนี่เว้าหลายโพดเด้อ ไปพาหมู่เจ้าหาย่างหาละบัดนี้ นี่เห็นบ่ มันหก เอาขาไปก่อนเลยอันดับแรก นี่จ้ะ เห็นบ่ ต้นอวบๆ ใหญ่ๆ ย่างหาก่อนพี่น้อง มันหกต้องเบิ่งดีๆ จั่งสิเห็นเนาะ พี่เห็นบ่ โอ้ย ยังอวบยังใหญ่ ตาลายกะทนเอาเด้อพี่น้องเอ้ย ตาลายก็บอกกันเด้อ เห็นบ่ เห็นบ่พี่ เฮ้ย พุ่นน่ะ เห็นบ่ หมู่เจ้าเห็นบ่ อวบๆ อันๆ ยุงหลาย มันอยู่ใกล้น้ำพี่น้อง มันเลยงามคักงามแน่ แต่ว่าก็ระวังเด้อ มันสิมีโตคล้ายๆ กันอยู่ เวลาเก็บ <coughs> เวลาอันมาเก็บมันสิมีโตคล้ายๆ กันอยู่นะ แต่ตัวนั้นน่าจะกินบ่ได้ดอก เพราะว่าบ่เคยได้ยินว่าเคยกิน ต่อพี่น้องต่อ โอ้ย หลายคัก อุ้ย แหลมจริงๆ เสียพี่น้องเอ้ย พุ่นน่ะ เฮ้ย หลายคักหลายแน่ ข่อยอันลังเลว่าสิมานี่ หลายเทื่อละ ข่อยบ่มา ถ้าแม่นข่อยมาข่อยก็สิทันอยู่หลาย ก็ปานนั้นก็ยังทันอยู่พี่น้อง พุ่นน่ะ เอ้ย อวบๆ อันๆ อยู่ในป่าพุ่น พุ่นน่ะ พุ่นน่ะ เอ้ย เดี๋ยว มันจะขึ้นก็มี กำลังขึ้นก็มี อันนี้ก็บานแล้ว แต่ว่าหันสิเอา เพราะว่ามันบ่ทันแก่ อุ้ย โอ้ย อันนี้ปักข่อยพี่น้อง กำลังขึ้น เออ ขึ้นตำแหน่ ขึ้นตำแหน่ปักข่อย เนี่ย โอ้ย มันเป็นป่าเนี่ย บางที่มันบ่ทันได้พ่น ป่าหญ้าขึ้นมาอยู่ตัวนี้ อวบบ่พี่น้อง อวบบ่พุ่นน่ะ เห็นบ่ ต้นอย่างใหญ่เลย อวบๆ ซะ หักออกก่อน โอ้ย ยุงหลายพี่น้อง แวะเก็บผักไอ้ติ้วไปนำก่อนพี่น้อง จ้ะ ยุงก็หลายหลาย มีแต่โตห้าวคุ้ยตู่นี่ โอ้ย ตาย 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 ยุงอีหยังก็จะมาหลายแท้บาด ผักติ้วบ่เอาหลายดอกจ้ะ เก็บไปจักหน่อย พอได้อันใส่แกงเนาะ พอได้แต่ใส่ หาอยากคึดอยากต้มส้มปลา โอ้ย ต้องบ่ได้มาดู ยุงหลายพี่น้อง พุ่นน่ะ ผักติ้วก็งามงาม ก็สิหายอดใหญ่ๆ กัน อวบๆ กัน เพราะว่ามันหลายอยู่ มันบ่อึดบ่อยาก พุ่นน่ะ โอ้ย ทุ่งกว้างไกล พุ่นน่ะ บรรยากาศดีบ่พี่น้อง บรรยากาศดีบ่จ้ะ บรรยากาศตอน 2 ทุ่ม อากาศดีมากๆ เลยเนาะ พุ้นน่ะ เห็นบ่ ข้างๆ นี่ก็สนามกอล์ฟ เขาเจ้าตีกอล์ฟอยู่ นี่จ้ะพี่น้อง ต้นใหญ่คักบ่ อวบคักบ่ เนาะ ตอนนี้ก็ได้หลายแล้วพี่น้อง อยู่รถก็หลายแล้ว เดี๋ยวก็อยู่นี่อีก จังใดก็สำหรับคลิปนี้ก็พากินบรรยากาศ จังใดก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะ สวัสดีจ้า